สวัสดีเจ้ากวางปาแอ่วมาอีกแล้ว หลังจากที่เมื่อวานกวางไปที่มหกรรมไม้ผลอัตลักษณ์เจ้าไปได้ทุเรียนทะเลหอยมา นี่ทุเรียนจากกระบี่เจ้าเอามาหนึ่งลูกเดี๋ยวจะมาแกะไว้ก่อนเพื่อที่จะมากินหลังอาหารกันเนาะ นี่คือเปิ้นเฉาะมาแล้ว ดูดูดูทุเรียนนี่คือทุเรียนหมอนทองนะ เปลือกบางมาก ดูขนาดเปลือก โอ้ มีความ มีความเกร็ง แกะทุเรียนก่อน นี่เจ้า อันนี้สามเม็ดหลุดออกมาหนึ่งเม็ดนี่คือทุเรียนแบบเนื้อเนียนๆเลยอะ อันนี้คือคือเปิ้นเลือกมา เลือกมาเป็นแบบว่าที่ ที่มีความ มีความบะเละ มีความมะนิ่มเกินไป นี่แต่แต่ว่าที่จิ้มมานี่คือในความสุกในความแก่จัดของเปิ้นแล้วอ่ะ เปิ้นก็บ่ได้บ่ได้เละนะ อืม จิ้มมันน้อยไปก่อน หวาน อร่อย ว้าว นี่เจ้า ทุเรียนหมอนทองของเรา ดูความเนื้อ ดูความเนื้อของทุเรียน ดูความ มีแบบเม็ดน้อย จะมีเม็ดใหญ่นิดนึงเม็ดเอง แล้วก็แบบ เนื้อเต็มๆเลยเจ้า สวรรค์ของคนรักทุเรียนเจ้า มันมีความหวานละมุน แล้วมันมีความหอม กลิ่นแบบตลบอบอวนในปาก มีความสุขเจ้า อันนี้แค่ออเดิร์ฟ แต่ว่านี่เมนูหลักของกวางก็จะเป็นลูกออสเจ้า อีฮวก เดี๋ยวกวางจะมา แอบอีฮวกกันเจ้า นี่แกะทุเรียนไว้ก่อน ระหว่างรอ กินก่อน
มกหม้อมก
เรากำลังจะมาตักอีฮวกเจ้า อีฮวกก็คือลูกออสเจ้า ลูกออสก็คือ วัยเยาว์ของกบตัวเล็กๆ คือตัวอ่อนของกบนั่นเองเจ้า บ้านกวางอ่ะ จะเลี้ยงกบเพาะอีฮวกเจ้า ขายตัวกินตัวและช่วงเนี้ยเป็นช่วง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงฤดูฝน ก็เป็นช่วงที่สามารถขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์อีฮวกได้เจ้า นี่คือน้องฮวกของเรา น้องฮวกของเรา อันนี้อายุ อายุกี่วันแม่
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน หลังจากผสมพันธุ์ หลังจากที่ออกไข่มา
เออมาถึงเดือนแต่เนาะวันวันที่สองอะไม่ทำอะ
นี่เจ้า อันนี้เริ่มมีขาแล้วนะ ถ้าไว้เมินก็นี่ทำหน่อยจะกลายเป็นกบน้อยไปละ ตอนนี้เราจะเอาอีฮวกไปหมกกันเจ้า ห่อหมกฮวก หมกฮวกแต่เราจะหมกหมกในกระทะ สูตรของแม่กวางเอง ปกติแม่ขายกิโลละตะได
กิโลละสองร้อยห้าสิบเจ้า
กิโลสองร้อยห้าสิบราคาถูกลงเนาะ
เจ้าถูกลงไป
กูกูปีกูปีนี่จะขายกิโลละสามร้อย
ตอนนี้มันสตางค์หายากเนาะ
อัน อืมช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคืองเจ้าเฮาก็บ่อยากขายแปงแต่อาหารกบอาหารที่หัวก็แปงนะ
ยุคโควิดนะ แม่
แปงอาหารขึ้นราคาขนาดเลย อันนี้ก็ก็ช่วยๆกันไปเนาะแต่เจ้าแม่ก็มีคนสั่งแม่เยอะเลย
เจ้า
แม่ก็โอ้ยแม่ใหญ่ๆนี่อย่างนะ
นี่มะขาม
น้องมะขามแล้วเจ้าก็มีคนสั่งแม่ไปหลายไปหลายกิโลเลยเจ้าเดี๋ยวเราจะเอาอีหวกไปชำแหละก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาหมกกันเจ้าหลังจากตีเราเอาอีหวกไปชำแหละแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริกแป้งหมกอีหวกกันเจ้าอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบของเราก็จะมีนี่เลยจะมีเกลือมีกะปิมันเนาะมีพริกแห้งนะใส่ไปเลยแล้วก็มีหอมขาวหรือว่ากระเทียมแล้วก็มีตะไคร้เจ้าจะไคร้นี่แล้วก็จะไคร้แล้วก็ขมิ้นเจ้าใส่ลงไปเลยใส่ลงไปก็ตำให้ละเอียดนะแม่เนาะวิธีการนี่แม่พอแม่ตำแล้วแล้วเราจะได้ต่อ
พอแล้วเนาะ ตำแล้วก็เอามาคลุกกับอีฮวกเจ้า
อ๋อเอามาคู่กับอีฮวกในถลายนี่เลย
เจ้าแล้วก็เอาใบตองนี่มาห่อ
อันนี้ใบอย่างใบขมิ้น
ใบขมิ้นเจ้า
อันก่อนก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะเอาลงกระทะนะเจ้าก่อนที่เราจะหมกน่ะแม่ก็จะเอาใบขมิ้นน่ะหองก้นกระทะปุ่นก่อน
อันนี้ก็จะมีใบผักชีใบเลื่อยเนาะอันนี้เป็นใบขิงอันนี้เป็นใบมะกรูดเจ้า
ใบมะกรูดนี่เคล็ดลับนี่คือต้องฉีกนะเจ้าในการฉีกเนี่ยคือความหอมของน้ำมันตรงใบมะกรูดเนี่ยจะออกมาเยอะเจ้าจะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดนั่นเอง มา หลังจากที่ตักละเอียดแล้วนะเจ้า
ตำ
เห็นก็ว่าเห็นก็
ตำละเอียดให้ตักละเอียด
<laughs> หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะเจ้า เราก็จะตักพริกแกงมาคลุกเคล้ากับน้องอีฮวก ในกะละมังน้อยหรือว่าถลายของเรา มือกวางบังมือกวางถนัดซ้ายอย่างเนี้ย เนี่ย นี่ ถ้าสมัยแต่ก่อนเปิ้นก็จะแบบไปซ่อนอีฮวกในกลางนากันเนี่ย อีฮวกกบเนี่ยสมัยแต่ก่อนนี่นะ คลุกเคล้าไปเจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนได้สักแป๊บหนึ่งนะเจ้า เกือบเข้ากันแล้วเราก็เอา ผักชีฝรั่งกับใบมะกรูด โรยไปเลย อืม ผักชี ฝรั่งกับใบมะกรูดก็จะช่วยในการดับกลิ่นคาวนะเจ้า มันก็มี ทำให้แบบรสชาติมีความ หอมของสมุนไพร เหตุผลที่เรามีการสนับสนุนให้เลี้ยงกบไปบริโภคเองที่บ้านเนี่ย เหตุผลหนึ่งก็คือแต่ก่อนเนี่ยเจ้าบ้านเปิ้นก็จะแบบยับกบยับอีฮวกในธรรมชาติมากินกันเนาะ แล้วก็กบกับอีฮวกช่วง พักหลังๆมาเนี่ย การที่เปิ้นจะได้ไปอยู่ในธรรมชาติเนี่ยก็เริ่มมีน้อยละ เพราะว่ามีการใช้สารเคมีหรือว่ามีการทำการเกษตรเนาะ พื้นที่ที่ให้กบธรรมชาติอยู่ก็บ่ค่อยมี ก็เลยมีการสนับสนุนให้เกิดการเลี้ยงกบเจ้า แม่กวางก็ได้สนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทุ่งไครอันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้า แม่กวางไปอบรมตั้งแต่มาใดนะแม่ ตั้งแม่ตั้งหมอกวางมาเกิดแล้วกะ แม่กวางไปอบรมที่ศูนย์ เพราะบ้านอยู่ใกล้ศูนย์ แม่กวางก็ไปอบรมการเพาะเลี้ยงกบเจ้า อบรมเสร็จก็ได้ปัจจัยการผลิตมาเป็นปอพันธุ์แม่พันธุ์กบ เอามาเลี้ยงที่บ้านแล้วมาขยายพันธุ์เป็นน้องฮวกน้อย แต่ก่อนแม่กวางก็ขายเก่าขายกบน้อยโตย แต่ว่าภาคหลังๆมาเนี่ยอาหารกบแพงมาก ก็เลยขายเป็นอีฮวก ตัดตอนไปก่อน <laughs> อีฮวกก็ถึงอาหารอีฮวกก็แพงขึ้นนะ แต่ว่าเพื่อที่จะให้ชาวบ้านหรือว่าคนรอบข้างได้กินในราคาที่บ่แพงจนเกินไป ลดราคาเปิ้นแหมนะ กูปีกูปีราคากิโลละสามร้อยบาท ปีนี้แม่ขายสองร้อยห้าสิบ ช่วยกันกินเนาะ อย่างน้อยก็เป็นแหล่งอาหารแหล่งโปรตีนที่เราเลี้ยงเอง ปลอดภัยแน่นอน เข้ากันแล้ว หลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะเจ้า เราก็ตักใส่หม้อที่รองด้วยใบขมิ้นเจ้า หอมกลิ่นสมุนไพรแน่นอน อาหารตามฤดูกาลเนาะ เมนูนี้เราก็จะได้กินในช่วงฤดูฝน แต่ฤดูอื่นก็เพาะได้นะ แต่เราก็ต้องแบบทำฝนเทียม ทำฝนเทียมลูกกบผสมพันธุ์เนาะ แต่นี่ก็เป็นช่วงหน้าฝน เหมาะแก่การผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์กบนั่นเองเจ้า ไฟเราก็จะบ่ใจ้ไฟสูงนักนะเจ้า เราจะค่อยๆให้อาหารของเราค่อยๆสุก
แล้วเอาฝาหม้อ
อ๋อ น้ำมันก็จะอยู่ตั้งลุ่ม
จะเอาหน้า
เจ้าหลังจากที่เรา เราจุดไฟแล้ว ใบขมิ้นก็จะ โอ๊ย มันหม้อใหญ่ ใบขมิ้นก็จะอ่อนตัวลง เราก็พับใบขมิ้นโปกเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็เอาฝาปิดไว้เจ้า เป็นการหมกกระทะ <laughs> ไม่ได้ห่อ ไม่ได้ห่อเป็นห่อนะ แต่หมกในกระทะเลยเจ้า เดี๋ยวแหมสักกันเธอจะเปิดพอกันว่าจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนเจ้าหอมขนาดเจ้าจะมาเปิดฝาหม้อดูกันดีกว่า โอ้ สุกแล้วแหละ ถึงเวลากินของเราแล้วเจ้า ปิดก่อน ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส มา เฮ้ยหอม อืม มาตักใส่ถ้วย กินข้าวด้วยกันเจ้าว้าว ถึงเวลากินข้าวของเราแล้วเจ้า ปะ มากินข้าวด้วยกัน มา กินข้าวด้วยกัน นี่เลยเจ้า แอปอีหวก หมกอีหวก เขาต้องกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆเจ้า วันเมนูนี่นะ เรามีหมกอีหวกของเรา แล้วก็นี่เลยเจ้า ซิกเนเจอร์ของหมู่บ้าน หน่อไม้ต้มน้ำแร่เจ้า นี่ก็เป็นคั่วหน่อ นี่ก็เป็นหน่อต้มน้ำแร่สดๆเลยเจ้ากินกับหมกอีหวกกัน
นี่ก็แตงนี่ก็ปลูกคนเดียวนี่
มาแต่งนี่คือสดๆเลยนะ ปูโคเดียว เก็บมาเอง มา ไอแบบฮ้อนๆเลยเจ้า ควันฮ้อนๆเลย อืม พริกเข้มข้นมาก
เผ็ดก่อน
หรือ เส้นแอปปีห่วงเนี่ย เท็กเจอร์มันจะเป็นแบบเหมือนเฮากินจิ้น เหมือนเฮากิน เป็นจิ้นไปเลยอะเจ้า มันจะมามี ความแข็งของกระดูกหรือว่ามันมีอย่างนี้เลย มันจะเหมือนเฮากินจิ้นแล้วมันก็เคี้ยวๆแล้วมันก็แบบ ละลายไปในปาก คลุกเคล้ากับน้ำพริก พริกแกงของเฮา หอมๆสมุนไพร ต้องลองเจ้า เมนูเด็ดในหน้าฝน ลำนั้นไหมเนาะ
เจ้ายังไม่ได้กินเลย
มันได้กิน <laughs> แม่ว่าแม่ว่าลำไปละ อืม อืม นอนอ หน่อต้มน้ำแร่เจ้า คั่วหน่อต้มแร่ใส่ไข่ อันนี้ก่อนอาหารฤดูฝนเหมือนกันนะ เพราะว่าหน่อเนี่ยจะออกหน้าฝน ก็ได้กินช่วงเนี้ยเจ้า ช่วงนี้แหละเป็นฤดูของการกินหน่อต้มน้ำแร่ของเรา หรือว่าหน่อต้มโป่ง อืม หน่อต้มน้ำแร่เนี่ยจะมีความ หวาน มันจะมีความหอม มันก็มีความหวาน ขึ้นมาเป็นพิเศษเจ้า ถ้าใครอยากจิ้มน่ะ ส่วนมากก็ถ้าหมู่บ้านไหนที่มีน้ำพุร้อนเนี่ย เปิ้นก็จะมีเมนู เปิ้นก็จะเอาหน่อมาต้มน้ำแร่กัน สามารถหาซื้อแล้วมาลองคั่วกินได้เจ้า อันนี้ก็จะเป็นหน่อต้มน้ำแร่ที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดของเราเจ้า หน่อต้มโป่ง อร่อยเจ้า เดี๋ยวกวางกับแม่จะขอตัวกินข้าวกันก่อนนะเจ้า เดี๋ยวมาปะกันใหม่คลิปหน้า คอยติดตามดูได้เลยเจ้าว่ากวางจะปาไปแอวปาไปกินแหมแล้วปะกันไหมเจ้า สวัสดีเจ้า